ก็ต้องใส่ใบเลย ขาดบ่ได้อาหารป่าต้องผักอีเลิศเนาะ
พี่เขา
ผักอีเลิศ
ใบข้าวจ๋า
เมนูนี้นะหากินยาก
กินมื้ออีกแล้ว
เฮ็ดให้กินก็ยากมันบ่ธรรมดาบ่แม่นว่าไผสิเฮ็ดก็
กินมื้ออีกแล้ว
เฮ็ดยากแล้วก็ใช้เวลาโดนคือโตโต้มาตั้งแต่ตอนกลางเว็นน่ะจนมืดเลยตอนนี้นะ เออเราเฮ็ดนะบ่ธรรมดา ผู้อื่นไปเฮ็ด
พอแล้ว
ย่านบ่ถึงใจ
อ้ำมื้ออีกแล้วอ้ำมื้ออีกแล้ว
ประมาณนี้ไหม
พอแล้ว
สุกแล้วก็โอเคเลย
อ้ำมื้ออีกแล้ว อ้ำมื้ออีกแล้ว พอมึงกินมื้ออีกแล้ว
แซ่บบ่มื้อเลยมัน
เดี๋ยวตั้งซิม
นั่นนั่นนั่น นั่น นั่น กินมื้ออีกแล้ว
นอนบ้านเดียวเลย
น้องมานอนดอกเอานางก่อนเจ้านายก็หายอีพ่อหลานนางกันนะ อีพ่อหลานนางกันนะ น่ะ ฮะ ไอ้ ไอ้ ไอ้มือกินมื้อเลย เนี่ย กินมื้อเลย อย่ากินมื้อดิ กินมื้ออีหยัง นะ ฮัลโหล พี่ทองกินมื้ออีหยัง เพิ่นนะเพิ่นนะเพิ่นนะ อันพ่อกันเลยเพิ่นนะเพิ่นนะ
หมูขั้วหมูกินมื้อแล้ว เอามือใส่ปาก
อ้ำมืออีกแล้ว
เอามือใส่ปากเป็นแล้วมันจะกินแล้ว
เจ๊มันกันตัวไปดูดนมพอมันถึงตอนนั้นตอนไหนนะนะหันไปงับดูดนมป้าป้าเลยดูดนมป้าป้าเลยเนาะ ดูดนมป้าป้าเลยเจ้าหมาน้อยของแม่ เจ้าหมาน้อยของแม่ เบื่อ เบื่อ
เฮ็ดหลีกเลี่ยงเลยเฮ็ดหลีกเลี่ยงไปทางนั้นทางนี้เลยเลยเออ
เบิ่งทีวีติ
เออไอ้บอลนอกของเราเสียใจเลย บอลนอกของเรา เออบ่ได้เอา
เฉลยค้าคอติ ฮัลโหลเฉลยค้าคอติ
พอแล้ว
แม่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 
ยุ่งกับฉันน่ะ อย่ามายุ่งนะบ๊ายบาย
เอาความจริงเด้อ เดี๋ยวบอก
ทาหลังนำซั่นตั่วพ่อมึง บ่ย้าน เหยียดขาเฮ็ดหยังนี่ เหยียดขาเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอยู่